สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรากบปี
และกบจอยค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เกิดจากการกระทำของมนุษย์ หรือมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น ดิน หิน แร่ รวมไปทั้งห้วยหนองคลองบึงต่างๆ
สิ่งแวดล้อมดังกล่าวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่เป็นตัวการสำคัญทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการเสริมสร้างและทำลาย
สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับธรรมชาติที่มีความน่าอัศจรรย์ ส่วนจะเป็นที่ใดนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ อยู่ในเขตท้องที่อำเภอเมืองมุกดาหาร และอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ มีความหลากหลายทางธรรมชาติ จุดแรกที่เราจะไปทำความรู้จักกันนะคะ ก็คือกลุ่มหินเทิบค่ะ
เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะ เราก็จะพบกับจุดแลกเปลี่ยนขยะ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องนำอาหารและเครื่องดื่ม มาลงทะเบียนและวางเงินค่ามัดจำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวแต่ละคนนะคะ ที่กลับลงมาก็จะเอาขยะเหล่านั้น มาแลกเปลี่ยนเป็นเงินค่ามัดจำคืนค่ะ
กลุ่มหินเทิบเหล่านี้เกิดจากการกัดเซาะของฝน น้ำ ลมและแสงแดด ผ่านกาลเวลามาถึง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปี ทำให้กลุ่มหินเหล่านี้มีสภาพแตกต่างกันไป หลากหลายรูปทรงแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนค่ะ อย่างหินที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ถ้าเรามองดูดีๆ ก็อาจจะคล้ายกับรูปจระเข้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ป้อมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อม
สวัสดีครับ
พี่ป้อมคะอยากทราบว่าคำว่าเทิบนี่มีความหมายว่าอย่างไรคะ
ครับสำหรับความหมายของคำว่าเทิบนะครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าหินที่มีลักษณะทับซ้อนกันคล้ายกับหลังคานะครับ มีส่วนที่ยื่นออกมาสามารถใช้หลบแดดหลบฝนได้นะครับสำหรับหินที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับ ก็เป็นลักษณะหินที่มีลักษณะคล้ายกับเก๋งจีนนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าการอนุรักษ์เนี่ยหมายถึงห้ามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จริงๆแล้วการอนุรักษ์ก็คือการใช้ประโยชน์ให้สูงที่สุด นานที่สุดและก็มากที่สุดด้วยนะครับ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานมุจลินค่ะ ซึ่งมีดอกหญ้านานาพันธุ์หลายชนิด ความงามที่เกิดขึ้นนี้เราควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้และไม่ควรทำลาย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสมบัติส่วนรวม เราควรช่วยกันดูแลรักษาค่ะ
เราควรจะเก็บไว้เพียงแค่ภาพถ่ายหรือความทรงจำที่ดีเท่านั้นนะคะ เพราะนี่ถือเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอีกหนึ่งแห่ง ที่จะทำให้วัฏจักรของสิ่งแวดล้อมมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ป่าไม้ที่ภูผาเทิบนะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากนะครับ เรามีไม้ที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องดูแลเช่นไม้พยุงนะครับ ซึ่งตอนนี้ถูกตัดโค่นไปจำนวนมากนะครับ ในพื้นที่อื่นๆ เราจะมีการนับจำนวนต้นนะครับ แล้วก็มีการจับพิกัด จี พี เอส นะครับ ว่าต้นไม้ต้นนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับ เดินออกตรวจป่าเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อดูแลต้นไม้เหล่านั้นให้คงอยู่ตลอดไปนะครับสำหรับอุทยานเราก็มีการดูแลรักษาอย่างนี้นะครับ
เราจะเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น จะมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ต่างกันที่สิ่งแวดล้อมนั้น จะรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่รอบตัวเรา ส่วนทรัพยากรธรรมชาตินั้น จะเน้นสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์แก่มนุษย์มากกว่าสิ่งอื่นใด
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราตั้งใจทำและตั้งใจอนุรักษ์จนเป็นนิสัย เพียงเท่านี้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่งดงามนั้น ก็จะอยู่กับเราไปอีกนาน ในวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ